ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่านะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับ ส.นาโน Channel นะครับเนาะ อยู่หอพักคือเก่าครับ อยู่ห้องเช่านะครับเนาะ ห้องเช่าใกล้ๆโรงงานนี่แหละครับใกล้บริษัทนี่แหละ บ่ได้กลับบ้านนะครับช่วงนี้เนาะบ่ได้กลับระยองจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่อยเจอกันที่ระยองนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะมื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดเมนูหยังล่ะเมนูหยังที่เฮ็ดมื้อนี้ ได้ ปลาข่อมาครับ ปลาช่อนปลาช่อนเนาะครับเนาะปลาช่อนกับไข่ปลาเนาะครับเนาะอันนี้เนาะไข่ปลาหยังล่ะไข่ปลายี่สกบ่เพิ่นว่า สิแกงไข่ปลายี่สกกับปลาช่อนแกงใส่กันเนาะครับเนาะ เป็นแกงอ่อมเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแกงอ่อม เสียงรถครับพี่น้อง <laughs> อย่าเกินนะครับว่าเป็นแกงอ่อนอ่อมแกงอ่อมแกงอ่อมแกงอ่อนแกงอ่อมปลาช่อนกับไข่ปลายี่สกเนาะครับเนาะแกงใส่กันมื้อนี้ผักเขาก็มี ผักชี ชีลาวเนาะครับเนาะ ดอกผักกาดเนาะครับเนาะดอกผักกาดอันนี้ก็คือ เป็นผักกวางตุ้งเนาะครับเนาะดอกผักกาดแล้วก็ใบแมงลักนะครับเนาะตะไคร้แล้วก็ใบผักกะแยงครับยอดผักกะแยง เนาะครับเนาะพริกแดงพริกแห้งเนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปตำเครื่องก่อนนะครับเนาะไปตำเครื่องแกงก่อนเนาะครับเนาะอุ้มปึง ได้เปิดพัดลมครับอยู่นี่เนาะครับเนาะเสียงรถก็ดัง เดี๋ยวขออนุญาตไปตำเครื่องแกงแล้วก็ไปแกงอ่อม กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อไปครับ ชีวิตห้องเช่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวค่อยไปถ่ายทำที่ระยองนะจ๊ะจะได้มีห้องครัวมีอะไรทำได้สะดวกสะดวกเนาะครับเนาะอันนี้บรรยากาศอยู่ในห้องเช่านี่บ่ถ่ายทำให้เห็นบรรยากาศในห้องหรอกเนาะครับเนาะเอาแค่นี้เอาแค่นี้ <laughs> อ้าวบัดนี้เราจะมาเฮ็ดกินกินข้าวนำกันนะครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตตำเครื่องแกงแป๊บหนึ่งครับ ไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นการตำเครื่องแกงเนาะครับเนาะพริกแห้งเนาะครับเนาะพริกแดง ตะไคร้เนาะครับเนาะ ตะไคร้วันนี้ผมใส่ไป2หัวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็หั่นลงไปจังซี่แหละครับซอยๆลงไปจังซี่แล้วก็เริ่มตำไปเลยครับผม ไปเลยครับ ต่อไปก็หั่นผักเนาะครับเนาะเตรียมไว้เลยเนาะครับเนาะพี่น้อง ผักชีเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ ผักชีผักกาดกวางตุ้งนั่นแหละครับที่เป็นดอกแล้วเอามาหั่นเตรียมไว้เลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ผักกระแยงเนาะครับเนาะผักกระแยงนี่ก็คือเหลือจาก แม่ บ้านเพื่อนแกงหน่อไม้ครั้งก่อนนะเนาะครับเนาะ ผมก็เลยเอามาใส่ในแกงอ่อมสูตรนี้นำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ผมเปิดพัดลมไปพร้อมครับ มันก็เลยมีเสียงพัดลมพัดเนาะครับเนาะ แล้วบังเอิญบ้านห้องเช่านะมันอยู่ติดถนนครับ มีแต่เสียงรถเสียงเรือเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย มีแต่เสียงรถเสียงเรือไม่มีเนาะครับเนาะ มันก็เลยเหตุให้อาจจะให้เสียงดังน่ารำคาญเนาะครับเนาะ ขอโทษหลายๆนะครับเด้อ เดี๋ยวไปถ่ายทำที่ระยองอาจจะไม่มีเสียงแบบนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ที่ผมเกริ่นไว้แล้วนั้น อันนี้ก็คือผักกระแยงเนาะครับเนาะ เหลือจากแกงหน่อไม้ไอ้ของแม่บ้านเนาะครับเนาะ ผมก็เลยมาใส่แกงอ่อม
Wow.
นี่ครับ ผักเราก็เตรียมประมาณนี้นะครับ เราเตรียมไว้แล้วก็ไปเริ่มแกงกันเลยนะครับ โอ้ แกงขนาด <laughs> เริ่มแกงกันเลยนะครับเด้อ เริ่มต้นด้วยการตั้งหม้อขึ้นแล้วก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับเนาะ ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งก่อน เพื่อที่สิไอ้คั่วพริกแกงของเรากับน้ำปลาร้าเนาะครับเนาะ นี่ใส่ละน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ก็คือส่งตรงมาจากสกลนครเลยเด้อครับนี่ นี่ใช้ปลาเด้อครับเด้อทำ บ่แม่นเนื้อมาเด้ บ่แม่นสกลนครละสิเป็นเนื้อมาหมดเนาะครับเนาะ บ่แม่นเนาะครับเนาะ <laughs> เว้าหยอกครับ เว้าหยอก เป็นเนื้อปลาเนาะครับเนาะ ปลาร้าเนาะครับ อันนี้นี่ แล้วก็ตั้งไฟให้ฮ้อนไปเลยครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นแล้วก็นี่ครับ เอาเนื้อปลากับไข่ปลาของเฮาเนี่ยเอาลงไปพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ หลายคนกะบอกว่าเป็นหยังคือเอาไข่ปลาลงไปพร้อม คือบ่เอาไข่ปลาลงทีหลัง ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ นี่เริ่มสุกแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเติมน้ำกันเนาะครับเนาะ คือบ่เอาลงไปทีหลังเนาะครับเนาะ บ่ย้านไข่ปลาเละบ่ครับ เพิ่นเว้านะ เละกะอย่ามันตั๋วเนาะครับเนาะ ก็ยังสิหย่ำกินอยู่เนาะครับ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆ นะครับพี่น้องเด้อ เอาเติมน้ำให้มันท่วมตัวปลาไปเลยนะครับ บาดนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็คนสักเล็กน้อย แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้นะครับเด้อ ฝาหม้อปิดไว้ ก็คืออุไว้นะครับ อุไว้ให้เนื้อปลากับไข่ปลาของเฮาเนี่ยมันสุกเนาะครับเนาะ ไข่ปลามันสิเละกะช่างมันเถอะครับ นี่เดือดสุกเรียบร้อยแล้วอันนี้เนาะครับเนาะ ใช้ไฟปานกลางถึงแรงนะครับเด้อ ปรุงรสครับ นี่ผง ไอ้น้ำตาล น้ำตาลก่อน น้ำตาลก่อนเนาะครับเนาะ น้ำตาลก่อน หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นผงชูรสครับ นี่ ก็บางคนที่ไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทั้งน้ำตาลหรือผงชูรสอะเนาะครับเนาะ แต่มันสิบ่แซ่บเด้อครับเด้อ ถ้าบ่ใส่ ใส่เลยนะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลานี่ใส่ไป 2 ช้อนนะครับเด้อ นี่ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จั่งใดต่อล่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะครับเนาะ แล้วก็ชิมรสชาติก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนที่สิใส่ผักของเฮา ได้การเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มีเสียงรถดังรบกวนนิดหน่อยนะครับเด้อ ใส่ผักกวางตุ้ง ผักชีลาว ผักใบแมงลัก แล้วก็ผักกระแยงเนาะครับเนาะ เอาลงไปเลยครับ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดหน่อยนี่ ผักมันกะโดนน้ำร้อนเดี๋ยวมันก็ยุบลงแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันยุบนะ <laughs> เห็นบ่ครับ น้ำลายๆ นั่นเริ่มน้ำหน่อยเลยนี่เนาะครับเนาะ อันนี้น้ำผักมันยังบ่ออกเนาะครับเนาะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อบาดนี้ สุกแล้วเด้อครับเด้อ นี่เด้อ บ่ต้องคนแฮงหลาย บ่ต้องคนหลายเนาะครับเนาะ เนื้อปลามันสิเละ ไข่ปลามันสิแตก ปิดฝาหม้อเอาไว้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ ปิดแก๊สครับผม เสร็จสรรพเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยเนาะครับเนาะ เสิร์ฟใส่ถ้วย มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ มากินข้าวเย็นนำกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ชีวิตช่วงอยู่หอพักเนาะครับเนาะ ช่วงอยู่ห้องเช่าเนาะครับเนาะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนาะครับเนาะ เย็นวันศุกร์ถึงจะได้กลับบ้านที่ระยองเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คลิปก็ทำกุกตะกุกตะกักลำบงลำบากหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเสมอเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มากินข้าวนำกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะครับเนาะ ไปไหนมาไหนก็ใส่ผ้าปิดจมูก ล้างมือด้วยเจลเนาะครับเนาะ โอ้ ผู้ใดเป็นหยังเนาะครับ เสียงรถป่อเต็กตึ๊งหรือเสียงรถโรงพยาบาลเนาะครับเนาะ เอา ขอให้ปลอดภัยนะครับเด้อ ใครเป็นหยังก็ได้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บ้านใกล้ถนนเนาะครับเนาะ สนุกฟัง นี่แกงปลาข่อของเฮาก็แซ่บๆ เลยเนาะครับเนาะ บัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ส.นาโน Channel เนาะครับเนาะ ฝากช่องเลยเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม